สวัสดีครับ วันนี้พบกับกายอยากขายกายจัดให้กันอีกแล้ว วันนี้กายก็มานี่เลย รีวิวงานของ RBS นะครับผมกับเจ้า Mitsubishi All New Triton ของเรารุ่นใหม่ล่าสุดนะ แล้วคันนี้ก็เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ manual นะครับ รุ่น Prime ยังไม่ใช่ท็อปสุดในรุ่นขับ 4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,16,000 บาทถ้วนนะ สีขาวเพิ่มไป 10,000 นะครับ เป็น 1,26,000 บาทถ้วนนะ ก็คันนี้แต่งไม่เยอะแต่ดูเรียบง่ายนะครับ เพราะว่าแต่งเยอะไปจากคอมเมนต์คลิปก่อนๆที่ในช่องนะครับ ผมบอกว่าแต่งเยอะไปลิเกไปบ้าง อันนั้นมันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ และเราก็ไก่ก็เลยอ่ะจัดให้คันนี้แต่งไม่เยอะนะครับ ผมคันนี้แต่งพอประมาณพอสมควรนะกับงาน RBS มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผม ตัวโลโก้มิตซูบิชิเป็นสีแดงนะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ มีโครเมียมแล้วก็สีแดง มันก็จะแบบดูเด่นนะครับ คือที่เลือกสีแดงเนี่ย เพราะว่ามันจะเข้ากับสเกิร์ตนะ ของ RBS เขาเนาะ เพราะมีหูแดงข้างล่างนะครับผม อ่ะ อันนี้ชิ้นแรกนะครับ ชิ้น 2 เป็นครอบคิ้วตัว C นะครับผม อันนี้เลือกเป็นดำด้านนะครับ เพื่อให้มันดูแบบดูตัดกับกระจังหน้าสีดำเงานะครับผม แล้วก็จะไปรับกับสเกิร์ตที่เป็นดำด้านนะครับผม แล้วก็มีหูแดงนะครับ ที่เด็ดของสเกิร์ตอยู่ที่หูแดงกับเจ้าไฟ LED ด้านล่างทั้งสองฝั่งนะครับผม ไฟ daylight ด้านบน อันนี้ไฟ daylight ด้านล่างนะครับ มีตัดหมอกรับรองปลอดภัยทุกเส้นทางนะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อว่า RBS เขาจัดอะไรมาบ้างไปมาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับผมก็เริ่มกันที่งานคิ้วซุ้มล้อนะครับผมทั้ง4ล้อ อันนี้เป็นแบบของ RBS นะครับผมแต่ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นของ Y คลิปก่อนของกายเนี่ยมันจะดูอันนั้นมันจะใหญ่กว่านะครับผมอันนี้ก็เล็กกว่า แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีมิตินะครับ อันนั้นจะเป็นแบบอ้วนๆนะ อันนี้จะเป็นมิติมีร่องตรงกลางนะครับผมก็มีให้เลือกดำด้านกับดำเงาเหมือนกันนะครับ ส่วนล้อจัดไปขอบ 20 นะครับคันนี้พร้อมยางเนาะอันนี้เป็นยาง AT สายลุยถนนดำวิ่งได้นะครับผมอ่ะมาต่อกันที่กาบข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน RBS ก็เลือกเป็นสีดำด้านทั้งคันนะครับ อันนี้เพื่อให้มันเข้ากันเนาะแล้วก็อันนี้หูช้างนะครับผมก็ใส่ครอบเข้าไปนะครับ เป็นสีดำดำด้านเนาะอันนี้เบ้ามือจับกันรอยนะครับ ก็เลือกเป็นลายปีกนกสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีเพิ่มไททันสีแดงตรงนี้เพื่อเพิ่มจุดเด่นให้กับรถนะเป็นไง อันนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งราวหลังคาครับ อันนี้ก็ติดเพิ่มเติมมา สวยๆ ก็แต่งเรียบแต่ว่าไม่เยอะไปไม่มากไป แล้วรถก็ดูแบบสวยนะแต่ว่าคันนี้แล้วมาดูด้านหลังนะครับผมมาตามกันมา อ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ก็ งานของ RBS เช่นเดิมนี่ อันนี้มันเป็นครอบคือมันเป็นบันไดเดิมนะครับ แต่ว่า RBS เขาทำครอบมาเลยนะครับผมเสริมด้วยหูแดงทั้งสองข้างก็โดดเด่นนะ มันก็ดูเรียบแต่เข้ากับรถนะ ก็ดูเป็นเพิ่มมิติให้ตัวรถนะครับผมแล้วก็มีหูแดงเพื่อ หูแดงหน้า จะไม่มีหูแดงหลังได้ยังไงเนาะ RBS เขาก็จัดมาให้นะครับผมวันนี้กายรีวิวเจ้าชุดแต่ง RBS รอบคันนะครับผมแต่งเรียบๆแต่ดูดีไม่แพ้ใครนะกับเจ้า Mitsubishi All New Triton ของเราในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะ วันนี้กายฝากไว้นิดนึง ก็จัดไปนะ แบบนี้ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 59,000 บาท เดี๋ยวกายแต่งให้แบบนี้ แล้วแต่ถ้าใครชอบแบบไหนก็ว่ากันมา เดี๋ยวกายส่งรูปให้ดูนะครับผมก็ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร add ไลน์ ช่อง YouTube กดติดตามให้กายด้วยนะ เดี๋ยวกายทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง วันนี้กายไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับอ่ะฝากไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ชุดแต่ง RBS นะ เดี๋ยวคลิปหน้ากายจะพาไปดูชุดแต่ง Hamer อันนี้จัดจ้านแน่นอนนะกายฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้กายไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย